สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็ จะมานะครับบอกทำเลเพื่อนๆนะครับว่า ทำเลที่เหมาะกับการขายน้ำอ้อยนะครับ จะเป็นทำเลแบบไหนนะครับ ก็จะแนะนำเพื่อนๆที่เป็นสามแยกนะครับ สามแยกที่ นะครับที่เป็นตำแหน่งนะครับ ตำแหน่งให้รถชะลอแล้วเพื่อที่จะเลี้ยวนะครับ เลี้ยวเข้าแล้วก็รถที่รถจะเลี้ยวออกมานะครับ รถจะชะลอความเร็วนะครับ แล้วก็ จะมีโอกาสที่จะมองเห็นร้านน้ำอ้อยเรานะครับ อย่างนี้นะครับเห็นไหมครับ ออกมาปุ๊บก็จะเห็นร้านน้ำอ้อยพอดีนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ ออกมาก็จะเห็นร้านน้ำอ้อยพอดี เห็นไหมครับ รถที่เข้าไปก็มีโอกาสที่จะจอดซื้อเหมือนกันนะครับ เพราะว่า นี่ครับถ้าทำเลดีนะครับก็มีชัยไปกว่าครึ่งนะครับเพื่อนๆครับ ส่วนนะครับด้านหน้าก็ถ้าจะให้ดีครับเพื่อนครับ เพื่อนต้องหานะครับ สถานที่หรือทำเลที่เป็นนะครับปั๊มน้ำมันนะครับ เพราะว่ารถจะชะลอนะครับ จะชะลอเพื่อ เติมน้ำมันนะครับ หรือถ้าเพื่อนๆนะครับ ถ้าทำเลที่รถออกจากปั๊มน้ำมันนะครับ ควรจะอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ ก็เป็นทำเลที่เหมาะเหมือนกันนะครับเพื่อน ครับ อย่างทำเลก่อนเข้าปั๊มน้ำมันหรือออกจากปั๊มน้ำมันนะครับ ก็เหมาะนะครับ เพราะว่ารถจะชะลอนะครับ ชะลอ แล้วก็ก่อนรถจะออกจากปั๊มน้ำมันเนี่ยก็จะชะลอมองทางเหมือนกันนะครับ เพราะว่าส่วนมากเนี่ยครับ ผมขับผ่านนะครับ หลายพื้นที่นะครับเราจะเห็นร้านน้ำอ้อยนะครับ ส่วนใหญ่นะครับ ส่วนมาก จะขายนะครับอยู่ข้างๆนะครับ ปั๊มน้ำมันนะครับ เพราะว่า มันเป็นทำเลที่รถออกจากปั๊มน้ำมันอย่างจะให้ดีก็เป็นปั๊มปตทนะครับเพื่อน เพราะว่ารถจะเข้าเยอะออกเยอะนะครับ อันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับ คลิปนี้นะครับทำเลนะครับที่จะขายน้ำอ้อยนะครับ หนึ่ง ควรเป็นสามแยกนะครับเพราะว่า รถจะชะลอนะครับ ก่อนที่จะออกแล้วก็ก่อนที่จะเข้านะครับรถก็จะชะลอความเร็วนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับ ขายนะครับ ตามข้างทางหรือริมถนนนะครับ พยายามนะครับอย่าขายนะครับ ตรง ที่รถไม่มีนะครับ ไม่มี แรงจูงใจนะครับ ที่รถจะหยุดหรือรถจะจอดนะครับ เพราะว่ารถจะใช้ความเร็วสูงนะครับ โอกาสที่จะมองเห็นเรานั้นยากมากนะครับเพื่อน ครับเพราะว่าผมเคยขายหลายที่นะครับ เพราะว่าส่วนมากรถจะไม่จอดนะครับ เพราะว่ารถจะใช้ความเร็วสูงนะครับ คือ จะจอดก็ เลยไปแล้วครับ ถึงจะมองเห็นอย่างเงี้ยก็รถก็จะไม่ถอยมาซื้อนะครับ เพื่อน ครับก็พยายามหาอย่างที่ผมบอกนะครับ เลยปั๊มน้ำมันนะครับ หรือจะเป็นทางสามแยกนะครับ เพื่อน หรือเป็นจุดที่นะครับ จุดที่เป็นแรงจูงใจให้รถจอดนะครับ ก็ ครับก็หานะครับ ก็ค่อยๆหาดูนะครับ เพื่อน ถ้าจอดขายนะครับที่ไม่มี ตำแหน่งที่รถชะลอความเร็วนะครับเพื่อนก็ มีโอกาสไปไม่ลามาไม่ไหวสูงนะครับเพื่อนครับคลิปนี้ก็แนะนำนะครับ สถานที่นะครับจะตั้งร้านขายน้ำอ้อยนะครับ ก็ ทำตามที่ผมแนะนำด้วยนะเพื่อนครับ ขอบคุณครับ